คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร ดับร้อยบนตลอดชีพนะครับ กดติดตามก่อนนะครับ เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับสูตรที่ผมลงให้นะครับ นี่เป็นแต้มดับนะ แต้มดับคือตัวเลขที่คาดว่าจะไม่ปรากฏในงวดถัดไป ก่อนอื่นเรามาดูสถิติก่อน จริงอยู่ทุกคนเห็นตัวเลขเห็นสูตรหมด แต่ว่า ถ้าคุณไม่ดูสถิติแล้วคุณเอาไปใช้ คุณจะมาโทษซ้ายโทษขวาไม่ได้ คุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเอง ซึ่งเราได้นำเสนอสถิติแบบตรงไปและตรงมาแก่ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ โอเคนะ เรามาเริ่มดูกันเลย โดยสถิตินั้นผมจะแสดงเห็นตั้งแต่ปี 62 กันเลยทีเดียวนะครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 62 ที่ออก 0 7 4 8 2 4 2 9 ออก 56 นะครับ อันนี้ดับหลักร้อยนะ เราใช้ในส่วนของ หลัก 10 ล่าง บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่ 1 คุณเห็นนะ เห็นตามกันนะ5บวก8เป็น 13 13บวก7เป็น20ใส่0ดับเลข0นะครับ ได้เลข0เรานำค่าไทยมาวาง ก็คือมาตรวจสอบคำตอบเลข0นะ 0 0 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 เห็นไหมครับ ต่อมา 1 มีนาคม 1 มีนาคม 62 คำนวณได้เลข 1 มีนาคม 62 คำนวณได้เลข 2 2 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มีนาคม 62 คำนวณได้เลข3เลข 1 1 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 1 เมษายน 62 คำนวณเลข 0 0 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 เมษายน 62 คำนวณเลข 8 8 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลข 9 9 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 พฤษภาคม 62 คำนวณเลข 3 3 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 1 มิถุนายน 62 คำนวณได้เลข 6 6 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 มิถุนายน 62 คำนวณได้เลข 7 7 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 1 กรกฎาคม 62 คำนวณได้เลข 3 3 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 15 กรกฎาคม 62 คำนวณเลข 4 4 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลข 1 1 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 สิงหาคม 62 คำนวณเลข 6 6 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 1 กันยายน 62 คำนวณเลข 1 เลข 1 นะ เรามาดูครับ เลข 1 เลข 1 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 กันยายน 62 คำนวณเลข 4 4 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 1 ตุลาคม 62 คำนวณเลข 1 1 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 ตุลาคม 62 คำนวณเลข 0 0 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลข 6 6 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณได้เลข 3 3 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 1 ธันวาคม 62 คำนวณได้เลข 1 1 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 ธันวาคม 62 คำนวณได้เลข 7 7 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 30 ธันวาคม 62 คำนวณเลข 6 6 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 17 มกราคม 63 ออก 4 9 1 7 7 4 2 ตัวล่าง 68 หลัก 10 ล่างบวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่ 1 นะครับ6บวก1เป็น 7 7บวก7เป็น 14 ใส่ 4 ดับเลข 4 เห็นไหมครับ อันนี้ปี 63 นะ เลข 4 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 1 กุมภาพันธ์ครับ 1 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณได้เลข 9 9 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณได้เลข 5 5 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 1 มีนาคม 63 คำนวณเลข 8 8 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 มีนาคม 63 คำนวณเลข 1 1 ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 พฤษภาคม 63 คำนวณได้เลข 3 เลข 3 3ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 1มิถุนายน63คำนวณได้เลข3 3ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 16มิถุนายน63คำนวณได้เลข1 1ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1ต่อมา1กรกฎาคม63คำนวณได้เลข8 8ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 16กรกฎาคม63คำนวณได้เลข7 7ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 1ธันวาคม63คำนวณได้เลข5 5ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 16สิงหาคม63คำนวณได้เลข2 2ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 1กันยายน 1กันยายน63คำนวณได้เลข3 3ไม่ปรากฏหลักร้อยรางวัลที่1 16กันยายน63คำนวณเลข4 4ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 1ตุลาคม63คำนวณเลข9 9ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 16ตุลาคม63คำนวณเลข1 1ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 16พฤศจิกายน63คำนวณได้เลข2 2ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 16พฤศจิกายนครับ16พฤศจิกายน63คำนวณเลข4 4ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 1ธันวาคม63คำนวณเลข5 5ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1 16ธันวาคม63คำนวณเลข7 7ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1เห็นไหมครับ30ธันวาคม63ครับ ปี63นะ หลัก10ล่างบวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่1 1บวก3เป็น4 4บวก7เป็น11ส่วน1ดับเลข1นะ1เรามาดูปี64เมื่อกี้เลข1ใช่ไหมเลข1 1ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ17มกราคม64ที่ออก3ไป4 3 9 5 2 9 1 5 1บวกหลัก10ล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 1บวก6เป็น7 7บวก7คงที่เป็น14เศษ4ดับเลข4เลข4ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1งวดถัดมาเห็นไหม ต่อมาครับ11กุมภาพันธ์ 1 กุมภาพันธ์64นะครับออก2 0 9 1 2 3 0 7 2ตัวล่าง97นะครับ หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง9บวก6เป็น15 15บวก7เป็น22ใส่2ดับเลข2ดับเลข2นะครับ เลข2เรามาดูในงวดถัดมา เลข2ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1ครับในงวดถัดมา ต่อมาครับ16กุมภาพันธ์64ครับ4 2 4 6 0 3 2ตัวล่าง39นะครับ หลัก10ล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 3บวก8เป็น12 8 9 10โทษที3บวก8เป็น11 8 9 10 11 11 11บวก7คงที่เป็น18ได้ดับเลข8 8ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1ต่อมาครับ1มีนาคม64ออก8 3 5 5 3 8 2ตัวล่างออก73 8 3 5 5 3 8 2ตัวล่าง73ครับลองมาดูครับ เลข8จะว่า8ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1ตามมาคำนวณต่อครับ10ล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 7 8 7บวก2เป็น9 9บวก7คงที่9บวก7คงที่เป็น16ใส่6ดับเลข6นะครับ16มีนาคมครับ16มีนาคมครับเลข6ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1ต่อมา16มีนาคมครับหลัก10ล่างบวกหลักร้อยหน้าที่1 1บวก3 1บวก0ได้1 1บวก7คงที่เป็น8ได้ดับเลข8อีกแล้วนะครับเรามาดู8ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1ต่อมา1เมษายน64ออก4 7 2 2 7 0 2ตัวล่างออก05ใช่ไหม อ่ะเรามาดู หลัก10ล่างบวกหลักร้อยหน้าที่1 0บวก7เป็น7 7บวก7คงที่7บวก7เป็น14 7บวก7เป็น14ก็ใส่เลข4ระดับเลข4นะในหลักร้อยในสูตรนี้ นะครับสถิติสูตรนี้ไม่หลุดเลยนะครับ ต้องบอกว่าสถิติไม่หลุดเลย นะครับตั้งแต่ปี62อันนี้ปี64นะ อ่ะ capture ก่อน1 2 3 capture โอเคเห็นไหมครับตั้งแต่ปี62นะ สถิติเราแสดงตรงไปตรงมานะคุณไม่ได้ว่าเรามานั่งเขียนนั่งเทียนเขียนให้คุณ เวลาเราคำนวณนะเราก็ต้อง คือตัวเราเองอ่ะเราก็นำไปใช้ด้วยตนเองด้วย นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่สถิตินะครับ คุณดู ว่าถ้าผิดผมก็จะบอกถ้าคุณเป็น FC เก่าๆคุณจะจำคุณจะรู้ว่าอันไหนสูตรไหนหลุดผมจะบอกหลุดมันหลุดงวดนั้นมันจะหลุดไปเลยนะครับ งวดไหนเข้าก็คือเข้าก็คำนวณตามจริงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดแชร์ลง Facebook ด้วยกดแชร์ลงในไลน์ด้วยนะครับเป็นการเช็คว่าเราดูแล้วนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ